คุณเป็นนักลงทุนที่มีปัญหาแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ ตลาดผันผวนทีไรทำอะไรไม่ค่อยถูก หรือไม่ก็ลงทุนมาเนิ่นนานนะคะ แต่ว่าไม่รวยตามเป้าหมายสักที ไม่รู้จะซื้อขายตอนไหนนะคะ เพราะว่ากล้ากล้ากลัวกลัวตลอด หรือไม่ก็มีเงินลงทุนแต่ไม่มีเวลา หรือบางคนนะคะกลัวความเสี่ยงแต่ก็อยากให้เงินทำงาน ปัญหาเหล่านี้จะกลายเป็นเรื่องเล็กเลยนะคะ ถ้าได้รู้จักกับ All Balance Portfolio ค่ะ ที่มีบริการผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัว FINNOMENA Exclusive ค่ะ โลกของการลงทุนระยะหลังยากขึ้นทุกปีนะคะ นี่ขนาดเปิดปีมาไม่ถึง 1 ไตรมาสนะคะ แต่ว่าก็ต้องเผชิญกับหลายปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นปีนะคะ ที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย และลดขนาดงบดุลนะคะ หรือแม้แต่เรื่องของปัญหาเงินเฟ้อค่ะ ที่หลายประเทศนั้นมีระดับเงินเฟ้อมากที่สุดในรอบหลายสิบปี ส่วนสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ก็ผลักดันให้ราคาทองคำราคาน้ำมัน ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นขณะที่ตลาดหุ้นก็ดิ่งทั่วโลก การลงทุนจึงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารก็มีอยู่มากมายเกินกว่าเราจะตามกันทันค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นทางสายกลางรับความเสี่ยงไม่ได้มากนะคะ หรือว่าอยากเน้นลงทุนเป็นพอร์ตหลัก ระยะเวลาลงทุนประมาณ 3-5 ปีค่ะ มาทำความรู้จักกับ All Balance Portfolio นะคะ ที่มีบริการผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัว FINNOMENA Exclusive ค่ะจุดเด่นสำคัญของ All Balance Portfolio นะคะเฟิร์นขอเรียกว่าเป็น 3 plus นะคะ จุดเด่นข้อแรกเลยคือกระจายการลงทุนทั่วโลกค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือคาดหวังผลตอบแทนประมาณ 6-8% ต่อปี แต่นี่ไม่ใช่การการันตีนะคะ และจุดเด่นข้อที่ 3 ก็คือการ rebalance ซื้อถูกขายแพงทุกๆ 6 เดือน ส่วน plus ที่ว่าก็คือมีผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัว FINNOMENA Exclusive นั่นเองค่ะเริ่มจากจุดเด่นข้อแรกนะคะ กระจายการลงทุนทั่วโลกค่ะ เพราะว่าการกระจายการลงทุนของ All Balance Portfolio นั้นไม่ใช่แค่กระจายสินทรัพย์ที่ลงทุนนะคะ แต่ยังกระจายภูมิภาคที่เข้าไปลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไปดูมาตรฐานนะคะของ All Balance Portfolio นั้นเขาจัดสรรสินทรัพย์แบบนี้ค่ะเป็นการลงทุนในหุ้น 50-55% นะคะ ตราสารหนี้ 20% แล้วก็ตราสารทางเลือกอย่างเช่นทองคำ กองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือว่า REIT อีก 30% และถ้าไปดูด้านในของ portfolio ณ ปัจจุบันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะตราสารทุนหรือหุ้น 55% นะคะ จะกระจายการลงทุนไป 3 กองทุนหุ้นด้วยกัน 1 ก็คือกองทุน TMB GQG 30% ค่ะ เป็นกองทุนรวมหุ้นทั่วโลกที่เน้นลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูงในระยะยาว ด้วยการเลือกหุ้นแบบ bottom up นะคะ ซึ่งก็จะเน้นกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีกระแสเงินสดสม่ำเสมอ กองทุนที่ 2 ก็คือกองทุน Principal APDI นะคะ หรือว่าเป็นกองทุนหุ้นเอเชียแปซิฟิกยกเว้นญี่ปุ่น ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีโอกาสการเติบโตพร้อมกับเสถียรภาพที่สูงที่สุดในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ ส่วนกองทุนหุ้นที่ 3 ก็คือกองทุน TSFA ค่ะ กองทุนหุ้นไทย High Conviction ที่เน้นการลงทุนในหุ้นไทย 15-20 หลักทรัพย์นะคะในหุ้นที่มีศักยภาพมากที่สุดในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อสร้างผลตอบแทนสูงสุด ส่วนตราสารหนี้ 20% นะคะ All Balance Portfolio เนี่ยจะไปลงทุนใน UGISN ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุน Active ที่ลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลก ผ่านกองทุนหลักพิมโก้ที่มีชื่อเสียงด้านการจัดการตราสารหนี้ส่วนตราสารทางเลือก 25% จะมี 2 กองทุนด้วยกันนะคะ ก็คือกองทุน TMB PIPF นะคะ ซึ่งเน้นลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าโครงสร้างพื้นฐานทั้งในและต่างประเทศแบบ Active รวมถึงกองทุน SCB Gold Hedge ด้วยค่ะ ซึ่งเน้นสร้างผลตอบแทนตามราคาทองคำแท่งผ่านการลงทุนใน SPDR Gold Trust นั่นเอง จุดเด่นที่2นะคะก็คือคาดหวังผลตอบแทนประมาณ 6-8% ต่อปี แต่นี่ไม่ใช่การการันตีย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นชื่อว่าการลงทุนใครๆก็อยากได้ผลตอบแทนค่ะเฟิร์นพาไปดูกันสักหน่อยว่าผลตอบแทนย้อนหลังของ All Balance Portfolio ที่ถูกสร้างแล้วก็เริ่มลงทุนจริงตั้งแต่ปี 2017 จะเป็นอย่างไรพบว่าผลการดำเนินงานย้อนหลัง 14 ปีนะคะ เป็นบวก 11 ปี แล้วก็ติดลบเพียง 3 ปีเท่านั้นค่ะ ส่วนปีที่แย่ที่สุดนะคะก็คือปี 2008 ที่มีวิกฤตซับไพรม์ซึ่งตอนนั้นเนี่ย All Balance Portfolio ติดลบไป 29% นะคะ เมื่อเทียบกับดัชนีชี้วัดที่ติดลบถึง 44% หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ ถ้าเราเทียบ All Balance Portfolio กับดัชนีชี้วัดนะคะ ซึ่งคำนวณจากการลงทุนในหุ้นโลก 25% หุ้นไทย 25% ตราสารหนี้โลก 25% และตราสารหนี้ไทย 25% พบว่า All Balance Portfolio สามารถเอาชนะ Benchmark โดยเฉพาะในระยะสั้นนะคะที่ติดลบน้อยกว่า ส่วนในระยะยาวก็เป็นบวกได้ใกล้เคียงกับ Benchmark นั่นเองค่ะหลายคนบอกยังไม่เห็นภาพนะคะ ดังนั้นถ้าเห็นภาพชัดขึ้นค่ะ สมมุติว่าเราลงทุนด้วยเงิน 1 ล้านบาทนะคะ ใน All Balance Portfolio ตั้งแต่ปลายปี 2016 ผลจะเป็นดังนี้ค่ะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือแม้จะอยู่ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 พอร์ตนี้ก็ยังสร้างผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-8% ต่อปี ก็เหมือนกับที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วค่ะว่าสามารถคาดหวังผลตอบแทนได้ประมาณ 6-8% ต่อปี แต่นี่ไม่ใช่การการันตีค่ะ จุดเด่นข้อที่ 3 นะคะก็คือการ rebalance ซื้อถูกขายแพงทุกๆ 6 เดือนค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้เห็นด้านในของ portfolio แล้วหลายคนถามต่อเลยนะคะว่าเอ๊ะ งั้นเราก็ซื้อตามกองทุนรวมที่อยู่ใน All Balance Portfolio เลยได้หรือเปล่า คำตอบคือได้ค่ะ แต่ก็มีคำถามตามมานะคะว่าเราจะสามารถรักษาอัตราผลตอบแทนและบริหารความเสี่ยงเหมือนกับที่ FINNOMENA ทำได้หรือเปล่าด้วยหลักการ 3 ข้อนี้หนึ่งก็คือการอัปเดต Black Litterman Model นะคะ หรือว่าการปรับสัดส่วนการลงทุน หรือว่าถ้าภาษาที่เราคุ้นเคยกันก็คือการทำ asset allocation 2 ก็คือทำการปรับพอร์ต ทุกๆ 6 เดือนนั่นเองนะคะ และ 3 ก็คือการ Rebalance นะคะภายใต้กลไกซื้อถูกขายแพงนะคะเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวและ plus ที่น่าสนใจที่สุดค่ะ ก็คือเรื่องของการมีผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัวนะคะ หรือว่า FINNOMENA Exclusive ค่ะ ที่คอยอัปเดตสภาวะตลาดอย่างรวดเร็วนะคะ และคอยแจ้งเตือนให้มีการปรับพอร์ตให้ทันต่อสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเงื่อนไขเดียวค่ะ ก็คือเงินลงทุนขั้นต่ำ 500,000 บาทค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นนักลงทุนมือใหม่ที่อยากลงทุนแต่ไม่มีเวลา หรืออยากให้เงินทำงานแต่ไม่อยากเสี่ยงสูง หรือบางคนบอกว่าอยากลงทุนค่ะ แต่ว่าไม่รู้จะซื้อขายตอนไหน หรือเป็นนักลงทุนมือเก่านะคะ ที่อยากจะมี Core Portfolio เอาไว้เพื่อสร้างผลตอบแทนในระยะยาว หรือต่อเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน อย่าลืม All Balance Portfolio ค่ะ ที่มี 3 จุดเด่นสำคัญ เรียกได้ว่าเป็น 3 plus นะคะ 1 ก็คือกระจายการลงทุนทั่วโลกนะคะ 2 ก็คือคาดหวังผลตอบแทน 6-8% ต่อปี แต่ไม่ใช่การการันตีค่ะ และ 3 นะคะ ก็คือ Rebalance ซื้อถูกขายแพงทุกๆ 6 เดือน และที่สำคัญนะคะ plus บริการผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัว FINNOMENA Exclusive ด้วยนะคะ ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้น 500,000 บาท น่าจะตอบโจทย์ใครหลายคนทีเดียวค่ะ ใครสนใจลงทุนใน All Balance Portfolio นะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ FINNOMENA Exclusive นะคะ หรือว่ากดไปที่ลิงก์ที่ทีมงานใส่ให้ไว้ในแคปชั่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ